การไล่สิ่งอัปมงคลออกจากบ้านด้วยตนเองต้องทำอย่างไรไปฟังกันค่ะ สิ่งอัปมงคลอาจจะมาในรูปแบบลมเพลมพัด หรือจากโดนทำของใส่ หรือจากงานศพที่ติดตัวมาเป็นต้นนะคะ วิธีการแก้อาถรรพ์ของสิ่งอัปมงคลเหล่านี้ก็คือ เกลือที่เราใช้ประกอบอาหารสามารถนำมาใช้เพื่อกำจัดภัยได้ ภัยที่ว่าก็คือภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งคนโบราณเรียกว่าลมเพลมพัด หรือสิ่งอัปมงคล เพียงนำเกลือ1กำมือใหญ่ๆ ละลายน้ำร้อน เสร็จแล้วนำมาผสมกับน้ำธรรมดา ตอนนี้เราจะได้เกลือเข้มข้น เค็มๆในน้ำอุ่น จากนั้นอาบน้ำให้สะอาด เมื่ออาบเสร็จแล้วนำน้ำเกลือดังกล่าวมาอาบราดให้ทั่ว ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นทิ้งไว้ 3-5 นาที แล้วจึงล้างออกให้สะอาด จะอาบสบู่และแชมพูสระผมอีกรอบก็ได้ สุดท้ายถ้าจะอาบน้ำมนต์อีกรอบก่อนเช็ดตัวก็จะยิ่งดีค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ตามศาสตร์ฮวงจุ้ย บ้านเรือนใดมีแต่ปัญหา มีเรื่องมากๆ หรือเมื่อเราไปซื้อบ้านมือสอง ต้องการล้างอาถรรพ์ไม่ดีที่ติดมากับเจ้าของเก่านำเกลือเม็ดนะคะ ผสมกับเศษสตางค์กี่บาทก็ได้ เมื่อผสมกันแล้วนำไปโปรยให้ทั่วบ้าน ทิ้งค้างไว้1คืน จึงกวาดให้เกลี้ยง แล้วหลังจากนั้นทำกระทงใบตอง กวาดสิ่งเหล่านี้แล้วใส่ในกระทงใบตอง แล้วเอาไปโรยในแม่น้ำ หรือเอาไปไว้ที่ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ หลายๆบ้านยังนำเกลือใส่ภาชนะทิ้งไว้ตามมุมห้อง ทิ้งไว้หลายๆเดือน หรือทั้งปีก็ได้ นานๆจึงเปลี่ยนสักครั้ง เกลือเหล่านี้จะช่วยดูดซับเชื้อโรคและความชื้น จะช่วยให้คนในบ้านแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ วิธีนี้ยังสามารถใช้ได้กับรถมือสอง ล้างอาถรรพ์จากเจ้าของเก่า ใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะ นำเกลือผสมกับเศษสตางค์คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วโปรยให้ทั่วรถ แล้วหลังจากนั้นทิ้งไว้1คืน วันรุ่งขึ้นก็มาเก็บกวาด แล้วนำสิ่งเหล่านี้ไปทิ้งไว้ที่แม่น้ำ หรือตามโคนต้นไม้ใหญ่ค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีโบราณ เชื่อว่าจะดูดความโชคร้าย ดูดอาถรรพ์ได้ แล้วนำความโชคดีมาสู่เจ้าของบ้าน หรือเจ้าของรถนะคะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตามสายมู 95 ด้วยนะคะ